กลางเว็นกะข่อย กลางคืนกะข่อยอีก เฮ็ดเวียกเบิดมื้อเบิดเว็นข่อย ทำงานโอทีตอนเที่ยงคืน ตอนเช้าทำกับข้าวต่อ ว่าเว้าไทยแหน่น้อยหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่หลายแซ่บหลาย ซอสหอย
จัดไป โอ้
สามบาท สามบ่วง มันนัวๆ เนาะ คนเฮาคนลาวมักนัวเด้ คนลาว แม็กกี้สูตรผัด
สิแซ่บอยู่ดอก
ใส่ไป ส่ำนี้พอ
เอาใส่อันนี้นำบ่
ใส่อันนี้นำเพื่อความเข้มข้น พอ ของเฮาคนลาว
หน้าตา
นี่ พ่อใหญ่สู้ พ่อใหญ่สู้เด้ พอ บ่ต้องใส่หลาย จักหน่อยหมอยหล่น อันนี้รสดีใส่หน่อยหนึ่ง บ่ต้องใส่หลาย มันสิเค็ม รสดี พอ ไผมักหวานก็น้ำตาลแหน่จักหน่อย ตัดเค็ม ไป ผัดคนให้เข้ากันบัด ไป เฮ็ดให้พนักงานกินเนาะพี่น้อง ใบกะเพราโรยลงไป คน คนจักสามสี่รอบก็พอเด้อ มาถ่ายใกล้ๆ เบิ่งหม้อนี่ เห็นไหม ส่ำนี้ก็ได้แล้ว โอเคแล้ว พอ ส่ำนี้